สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเมย์ก็จะมาดูแลต้นสไบนางของเมย์นะคะ จากกระถางโทรมๆแบบนี้นะคะ เราจะเปลี่ยนให้เป็นกระถางสวยๆกันค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะดึงออกกระถางออกมานะคะ เดี๋ยวเราจะ เอาต้นเขาออกมาตัดนะคะ นี่ นี่นะคะ รากเขาจะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะตัดประมาณครึ่งหนึ่งค่ะ คือประมาณตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ประมาณครึ่งหนึ่ง วัสดุที่เราจะใช้ปลูกวันนี้นะคะ ก็จะเป็นดินผสมขุยมะพร้าวนะคะ ร่อนละเอียดนะคะ อัตราส่วนคือดินหนึ่งส่วนขุยมะพร้าวสองส่วนนะคะ
เดี๋ยวเราจะรองก้นกระถางด้วยปุ๋ยออสโมโคสนะคะ สูตร สิบสาม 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 นะคะ ปุ๋ยชนิดนี้เนี่ยข้อดีก็คือเขาจะค่อยๆละลายนะคะ ละลายช้าค่ะ ก็สามารถอยู่ได้ประมาณ สาม เดือนเลย แล้วก็จะไม่ทำให้พืชเนี่ย ต้นไม้ของเราเนี่ยช็อกกับปุ๋ยนะคะ เมื่อเติมดินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะรดน้ำเขาให้ชุ่มเลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ